CPU ที่พวกผมออกแบบกันนะครับ โดยอันดับแรกเนี่ย เราก็จะเอา address นะครับ address เนี่ยเข้ามาที่ address bus ตรงนี้อ๋ออ๋อปากกาปากกา นี่ นี่ครับ ก็จะเข้ามาที่ตรงนี้ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จาก address bus เนี่ย ก็จะเข้ามาที่ เอ ดี อาร์ นะครับ เอ ดี อาร์ คือตัวนี้ ก็รับค่าตั้งแต่ เอ ศูนย์ จนถึง เอ สิบห้า นะครับ เพื่อที่จะแปลงไปเป็น Data Bus นะครับ ตั้งแต่ ดี ศูนย์ ถึง ดี เจ็ด นะครับ โดยพวกผมเนี่ยจะใช้ เอ ดี อาร์ ทั้งหมดเนี่ยสองตัวนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของ พี ซี นะครับ พี ซี เนี่ยผมจะเลือกใช้เป็น เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งเก้าสาม นะครับ ซึ่งก็จะมีแบ่งออกมาเป็นสาย load สาย increase สาย decrease แล้วก็ clear นะครับผม ซึ่งตัวพวกนี้เนี่ย พวกนี้เนี่ยจะต่อเข้ากับตัว control unit นะครับ อ่า โดยตัว control unit เนี่ยก็จะต่อเข้ากับขาด้านนอกนะครับ ซึ่งขาด้านนอกเนี่ยก็จะมี clear มี clock มี write แล้วก็มี read นะครับ ต่อไปนะครับจะมาพูดถึงตรงตัวด้านล่างนะครับ เป็นสีไหนด้านล่าง อ่า ตรงตัวนี้นะครับ คือ ไอ ซี สามเจ็ดสี่ นะครับผม ก็เป็น register นะครับ แต่ว่าอันนี้จะแบ่งออกมาเป็น อันนี้เป็น temporary นะครับ temporary register ทั้งหมด สอง ตัวนะครับผม ก็ สอง ตัวนี้เนี่ย ก็จะใช้สำหรับเคลื่อนย้ายข้อมูลเพื่อเข้าออกนะครับผม แล้วก็มี register อีก สาม ตัวตรงนี้นะครับ ก็คือ อาร์ ศูนย์ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ อ๋อ เราก็ลืมบอกว่าตรงข้อมูลที่เข้ามาในตรงนี้เนี่ย จะเป็นข้อมูลจาก Data Bus นะครับผม อ๋อ แล้วก็มี Register ตรงนี้ด้วยนะครับ อีก สอง ตัว ใช้เป็น แอล เอส สามเจ็ดสี่ เหมือนกันนะครับผม อ่า โดยอันนี้เนี่ยจะเอาข้อมูลต่อเข้ามาจาก Data Bus นะครับ เป็น Instruction Register นะครับผม เพื่อเอาไว้เปลี่ยนภาษาเครื่องนะครับผม ตัวนี้เปลี่ยนภาษาเครื่อง เดี๋ยวต่อไปจะมาพูดถึงตัว instruction format นะครับผม ก็ จะเห็นได้ว่า โอเค ก็จะมี ไอ อาร์ หนึ่ง ไอ อาร์ ศูนย์ นะครับผม โดยตัว ไอ อาร์ หนึ่ง เนี่ยใช้รับทั้งหมด สี่ บิตนะครับผม ก็คือ ดี ศูนย์ จนถึง ดี สาม นะครับ ต่อไปเป็น ไอ อาร์ ศูนย์ นะครับผม ไอ อาร์ ศูนย์ เนี่ยจะรับได้ทั้งหมด แปด บิตนะครับ ก็คือ ดี ศูนย์ จนถึง ดี เจ็ด โอเค แล้วถัดมาจะเป็น opcode นะครับผม code โอเค opcode ตัวนี้ opcode เนี่ยก็จะรับตั้งแต่ ไอ อาร์ หนึ่ง ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็จะไปเกยที่ ดี เจ็ด ของ ไอ อาร์ ศูนย์ อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ไอตัว op opcode เนี่ยจะเป็นเหมือนเสมือน command ของ assembly นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น addressing mode นะครับผม addressing mode เนี่ยจะ บอกว่าตัวแปรใช้ ใช้ตัวแปรอะไรกับอะไรนะครับผม อย่างเช่นแบบ register กับ register register กับ constant memory กับ register อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นตัว des นะครับ des เนี่ยมันคือตัว destination นะครับผม ก็คือ เอาไว้บอกว่า ข้อมูลของเราเนี่ยไปจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับผม นะประมาณนั้น เขียนยาก อ่า ต่อไปเป็น เอส บี ซี นะครับผม ตัวนี้คือ เอส บี ซี เอส บี ซี เนี่ยก็ คือ source นะครับผม ก็เอาข้อมูล เพื่อนำมาเปรียบเทียบนะครับ หรือว่าใช้กับตัว destination นั่นเอง อ่า ต่อไปเป็นในส่วนของ assembly นะครับผม assembly เนี่ย อ่า เราก็จะเขียนไว้ก่อนเลยว่าเราเซตค่าประมาณนี้เอาไว้ โอเค เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น loop นะครับผม loop ก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ ตรงบรรทัดนี้เนี่ยก็คือ add ค่าไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คือพอเพิ่มสมมุติว่าเพิ่มไปหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะเอาไปออกที่ แอล อี ดี นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเพื่อนำค่าเอาไปออกที่ แอล อี ดี อันนี้ไล่เรียงลงมาเลยนะครับ เพิ่มค่าเพิ่มค่าไปหนึ่งก่อน เสร็จปุ๊บก็ไปออก แอล อี ดี นะครับผม พอ แอล อี ดี เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็จะเอาค่าที่บวกแล้วเนี่ยมาเปรียบเทียบนะครับผม ก็ไอตัวเปรียบเทียบเนี่ยก็เปรียบเทียบว่าค่าที่เราบวกไปแล้วเนี่ย มันจะเกินตัวนี้หรือเปล่า เรามาดูในส่วนของ compare นะครับผมก็ถ้าสมมุติว่ามันมันเกินค่าตัวสูตร x f f ไปแล้วเนี่ย มันก็จะทำการเซตค่าใหม่นะครับ หรือว่าอารมณ์แบบ reset นั่นเอง แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันยังไม่เกินนะครับผม เราก็จะไปทำที่ loop อีกรอบหนึ่ง วน loop ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกินนะครับผมก็ instruction set ก็มีประมาณนี้นะครับก็ไม่น่ามีอะไรแล้วก็ พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณ